ตีเหลามีไต้ตีนั้นก็ตีมีโถเนาค่ะเนาะกำในก็ค่ะมาด้วยลายเฮ็ดโถเนาพี่น้องไต้ในเมืองไทยตีวานเวียงหวายในค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนตีตากมันไหนครับอ๋อ ตีตากโถเนา ฝนมาก็อำกูค่ะเนาะตากไว้เฮ็ดไหน มันเป็นร้อนอันอันใสๆค่ะนี่มุงก็ ฝนมาก็อำตาบกูค่ะเนาะไว้ไหน
แต่น้ำมันมันก็โค้งไปเบื้อง
ตีเนี่ย。